ตึกหลังนี้ อยู่รัชดา ถนนรัชดาซอย 28 ครับ Infinities หลังนี้เขาจะขาย ประมาณ 70 ล้านนะครับ 70 ล้าน พื้นที่ประมาณ ดูด้วยสายตาน่าจะ50 ตารางวาได้ นะครับ เป็นตึกหลังนี้มัน สูงทั้งหมด 6 ชั้นต่อเติมอีกรวมเป็น 7 ชั้นครับผม ถนนกว้างใหญ่ เหมาะสำหรับทำเป็นออฟฟิศหรือที่อยู่อาศัยก็ได้ นะ ที่ดินมีราคาแพงข้างถนน ข้าง รถไฟใต้ดิน ครับ